สวัสดีค่ะหยีโบวี่คิ้มนะคะ มีน้องทักถามว่าพี่คะถ้าหนูงบน้อยใช้แค่เซ็ตกลางคืนครีมแตงกวากับครีมขมิ้นเนี่ยน่าจะขาวใสขึ้นเลยหรือเปล่าคะถามว่ามันขาวใสขึ้นเลยหรือเปล่ามันก็มีส่วนนะคะ แต่ว่าถ้าใช้ครบเซตเนี่ยมันก็จะดีกว่า อันนี้คือจากใจของพี่หยีนะคะ อันนี้คือจากใจของคนที่ใช้ต่อเนื่องจริง ถามว่า สอง กระปุกเนี้ยมันช่วยเรื่องขาวใสไหมมันช่วยนะคะ ก็คือตัวครีมแตงกวาที่เป็น night หนึ่งอะค่ะ ตัวนี้จะเป็น whitening เนาะจะช่วยเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ปรับเม็ดสีเมลานินของเราที่หน้าเราด่างๆดำๆเนี่ยค่ะให้กลับมาทำงานปกตินะคะ มันก็เลยทำให้หน้าของเราเนี่ยดูขาวขึ้นใสขึ้นนะคะ เออ แล้วก็ครีมขมิ้นนะคะ ก็จะช่วยเรื่องสิวทำให้สิวพวกสิวหนองสิวอักเสบอะไรพวกนี้ค่ะ สิวติดสารเนี่ยมันแห้งตัวเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็ทิ้งรอยไว้น้อย แล้วก็ใช้คู่กับครีมแตงกวานะ เพื่อที่ว่าจะลดรอยสิวให้ได้ไวที่สุดนะคะ แต่ถามว่าที่เราเป็นสิวอะค่ะ เพราะว่าผิวหน้าของเราอ่อนแอเนาะ เราก็เลยแนะนำให้ใช้เป็นเซตกลางวันควบคู่ไปด้วยเลย ก็คือจะครีมสมุนไพรเวียดนามนี้นะคะ จะช่วยฟื้นบำรุงเซลล์ผิวที่อ่อนแอค่ะ ผลัดออกเพื่อสร้างเซลล์ผิวที่แข็งแรงขึ้นนะคะ พอผิวเราแข็งแรงขึ้นเนี่ย พวกสิวพวกมลภาวะมันก็ทำร้ายหน้าของเราได้ยากขึ้น การเกิดสิวเนี่ยมันก็เลยมีโอกาสเกิดได้น้อยลงเนาะ แล้วก็บวกกับการปกป้องผิวจากแสงแดดกับกันแดดของโบวี่คิ้มนะคะ แต่ถ้าเรางบน้อยจริงๆเนาะ เราก็ใช้แค่เซตกลางคืนไปก่อนได้เลยนะคะ แต่กลางวันเนี่ยพี่หยีแนะนำว่าก็ต้องหาครีมกันแดดมาใช้นะคะ หาตัวครีมที่ปกป้องเป็นครีมของเราก็ได้เนาะ เออ แล้วก็พอใช้แล้วเนี่ยพอถูกใจโดนใจก็ค่อยมาสั่งเพิ่มแล้วก็เป็นเซตแบบนี้ได้เลยนะคะ เป็นเซตมาตรฐานเนาะ อย่างนี้เลยจ้า